ใช้เกลือแร่วัวควายอย่างไรให้ถูกต้อง สวัสดีครับนะครับ พบกับร้านตอบแทนคุณการเกษตร หรือว่าเกรียงศักดิ์เมล็ดและท่อนพันธุ์หญ้าอาหารสัตว์นะครับ วันนี้นำสาระดีๆ มาบอกสำหรับใครที่ใช้เกลือแร่นะครับ หรือว่าแร่ธาตุก้อนนะครับ หรือเราเรียกกันว่าเกลือแร่เนาะว่ามันมีสูตรไหนบ้างแล้วก็ใช้อย่างไรนะครับ ที่ร้านนะครับก็จะมีของเกลือแร่ก้อนนะครับของ KS นะครับก็จะมาแนะนำคร่าวๆนะครับ เวลาที่เราเลือกใช้งานมันจะได้เลือกได้ถูกประเภทนะครับ ไอตัวฉลากเหลืองนะครับ หรือก้อนสีเหลืองนะครับ ก็คือตัวนี้สำหรับแม่พันธุ์นะครับ แม่พันธุ์ไม่ว่าจะพร้อมผสมหรือกำลังจะเป็นสาวหรือวัวท้องหรือแม่ลูกอ่อนได้หมดนะครับ ตัวนี้ก็คือสำหรับ บำรุงทั่วไปนะครับบำรุงทั่วไปตัวนี้ได้หมดเลยนะครับวัวผู้วัวตัวเมียได้หมด ส่วนตัวนี้ก็คือสำหรับวัวขุนนะครับสำหรับวัวขุนนะครับ โดยเฉพาะนะครับตัวนี้นะครับก็คือจริงๆ มันก็กินด้วยกันได้หมดแหละ แต่ว่ามันจะใช้ได้ถูกวัตถุประสงค์หรือเปล่านะครับ เช่นเราอยากเอาไปบำรุงแม่พันธุ์แต่เราเอาอย่างนี้ไปให้ประสิทธิภาพมันก็ไม่เต็มที่ เพราะว่า แร่ธาตุต่างๆที่มีเนี่ยครับมันก็ไม่เหมือนกันเหมือนอย่างเงี้ยมันก็เสริมวิตามินต่างๆ เข้ามาช่วยใน ระบบต่างๆ ของวัวแม่พันธุ์อย่างเงี้ยนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เลือกใช้ให้ถูกต้องแล้วก็ของ KNZ นะครับก็บำรุงแม่พันธุ์แล้วก็ไม่แตกง่ายนะครับ นี่คือ สาระความรู้นะครับนำมาเสนอเพราะว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะซื้อผิดพลาด บางทีก็หยิบไป มั่วๆนะครับ ก็ซื้อเพราะความเคยชินนะครับ ก็เอาง่ายๆฉลากเหลืองถ้าเป็นของKS ฉลากเหลืองแม่พันธุ์ตัวนี้บำรุงทั่วไปตัวนี้วัวขุนนะครับ จะได้เลือกให้ถูกต้องแล้วก็ใช้ได้ถูกประเภทนะครับ จะได้ ประสิทธิภาพดีกว่านะครับ